สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีเจ้าเชฟโรเลตนะครับวากอนนะมานำเสนอกันครับ ตัวนี้เป็นรถปี 1969 นะครับนะ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 445,000 บาทนะครับ ใครชอบรถแนวนี้นะก็ ลอง ดูนะครับนะเผื่อจะถูกใจนะหรือว่าใครกำลังหาอยู่นะ ชอบ รถแนว เก่าคลาสสิกเรโทรอะไรประมาณนี้นะครับ ทางช่องเราก็จะมี มานำเสนอกันให้เรื่อยๆนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับรถคันนี้ปั้นมาจากซากนะครับนะ นี่ทะเบียนไม่ขาดต่อนะครับ สีกับภายในนี่ก็ทำมานานแล้วนะสภาพก็จะประมาณ 70% นะครับนะตามสภาพครับ เครื่องตัวนี้เป็น UZ นะครับเกียร์ออโต้ครับผม รถขับได้ปกตินะครับแอร์เย็น ช่วงล่างก็จะอารมณ์ประมาณแบบรถโหลดเตี้ยๆนะ ความร้อนรถก็ปกติครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับ รถคันนี้อยู่อยุธยานะครับสนใจติดต่อได้ครับรายละเอียดผู้ขายลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ มีเบอร์โทรผู้ขายมี LINE ID ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สอบถามข้อมูลไปยังเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะครับนะ นี่ ก็สีสันนั้นถือว่าก็โอเคนะครับ นี่ ตัว body ทรงนี่ถือว่าใหญ่เลยนะ ถ้าอยากจะได้แบบเนียนๆนี่ก็เอาไปเก็บเพิ่มนะครับถือว่าโอ้ครับ นี่คือดึงดูดสายตาแน่นอนครับรถทรงแบบนี้นะครับคลาสสิกมากครับ นะ ถูกใจยังไงก็ลองทักไปครับเข้าไปลองดูตัวจริงครับไปลองขับลอง test ดูก่อนนะครับ รถเก่าเอามาทำใหม่นี่มันต้องดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ต้องคนที่มีใจรักและชอบจริงๆด้วยนะครับคนเล่นรถเก่านะครับ ถือว่าสวยครับนะดูจากทรงภายนอกนะ สำหรับ ผู้ที่ ชอบในรถเก่านะครับนะ สวยเลยครับสวยเลย ก็โอเคครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะสำหรับคนที่ชอบรถเก่าๆนะหรือว่ากำลังมองหารถเก่าอยู่นะอยากจะซื้อไปใช้งานหรือว่าอยากจะได้เอาไว้ทำอะไรหรือว่าอยากจะ ได้เอาไว้โชว์นะครับนะช่องเราก็มีรถเก่ามาแนะนำกันนะครับ ส่วนใครจะชอบไม่ชอบนั้นก็แล้วแต่ผู้ชมจะตัดสินใจนะครับแล้วก็ความต้องการของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะอยากจะได้เอาไปใช้งานต่างกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ